สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะหารถจักรที่จะทำขบวน 37 แล้วผมก็ขึ้นมาตากแอร์เย็นๆ แต่ทว่ามีคนจ้องหน้ามันจะหาเรื่อง แล้วผมก็เหลือบไปมองที่กล้องวงจรปิด แต่เห็นช่างเครื่องกำลังทดสอบเปิดปิดขอบพ่วง ลักษณะเหมือนโกรธเมียที่บ้านมา แต่ว่าเราอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาดีกว่าครับ เอาอีกแล้วจ้องหน้าไม่เลิกสงสัยวันนี้ต้องมีเรื่องซะแล้ว หลังจากนั้นก็เติมน้ำที่ปัดน้ำฝนขยันจริงๆทำงานต่อดีกว่า
LCO ครับ 5228 standby ที่ไมค์01ครับ
5228 5228 VMA ผ่านไม้01ถึงไม้13เช็คเกียร์แล้วติดต่อกลับ
ครับ VMA ให้ 5228 ผ่านไม้01 ไปที่ไม้13 เสร็จแล้วเช็ค cap ติดต่อกลับครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ต่อขบวนรถแบบขั้นเทพ สุดยอดไหมล่ะครับ หลังจากนั้นก็นั่งดูขบวน 171 ออกไป เมื่อลงได้ผมก็เดินตรวจห้ามล้อ แต่วันนี้แดดมันช่างแรงยิ่งนัก เหมือนซ้อมตกนรกเลยครับ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ